สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงิน ซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับหลักธรรมของศาสนาพุทธพอสมควรทีเดียวนะครับ คุณเปลวให้หัวข้อเรื่องอย่างนี้ครับ บอกว่าพรรคหมายถึงพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ พรรคพญานาคราช เริ่มต้นอย่างนี้ครับ หน้านี้เนี่ยคำว่าหน้านี่หมายถึงฤดูกาลนะครับ หน้านี้เนี่ยนอกจากจะเป็นหน้ามะม่วงกับหน้าทุเรียนออกตลาดแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นหน้าที่พรรคการเมืองเนี่ยเขาออกดอกกันด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นหลายๆพรรคต่างก็ทยอยกันเปิดประชุมใหญ่ประจำปีตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ ไม่แค่นั้นหรอกครับ ยังมีพรรคที่เปิดตัวใหม่อีกเรื่อยๆ อย่างเช่นพรรคสร้างอนาคตไทยของคุณอุตมะกับคุณสนธิรัตน์ ที่มีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคเขา ความจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะคุยเรื่องพรรคการเมืองหรอกนะครับ บังเอิญมาเห็นมุกขำๆ ก็เลยเอามาคุยซะเลย ในวันที่ไม่รู้จะคุยอะไรเนี่ยนะครับ คืออย่างนี้ เมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยนะครับ พรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยเขามีการประชุมใหญ่กัน เป็นการประชุมใหญ่ประจำปีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือตัวย่อคือออ่างวอแหวนจุดหรืออวจุดเนี่ยนะครับ ก็เป็นหัวหน้าพรรคอยู่ แล้วก็เป็นประธานในที่ประชุมด้วย อาจารย์อเนกนี่คงไม่ต้องแนะนำหรือว่าต้องอธิบายสรรพคุณกันนะครับ รู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าทั้งตอนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย และก็ตอนที่มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอวเนี่ยด้วยวิสัยทัศน์และก็ผลงานของอาจารย์อเนกเนี่ยตอบโจทย์อนาคตประเทศเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ขณะนี้ ผ่านการยกระดับคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัย ซึ่งทำให้ทั้งอาจารย์นิสิตนักศึกษาที่สนสาระมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ แล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาชาติมากขึ้นอีกนะครับ เมื่อวานนี้ครับ อาจารย์อเนกเนี่ยกล่าวเปิดการประชุมตอนหนึ่ง เนื้อหาใจความมาอย่างนี้ครับ อาจารย์บอกว่า ถ้าไปถามอธิการบดีทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐ และเอกชนก็ตามเนี่ย ทุกคนก็รู้แต่พอใจ แล้วก็ชื่นชมกับผลงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว หรือถ้าหากไปถามอาจารย์มหาวิทยาลัยและนักศึกษาเนี่ยต่างก็พอใจกับผลงานของกระทรวงเหมือนกัน นอกจากนั้นยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเช่นนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีก็พอใจที่เราปฏิรูปได้เร็วขนาดนี้ซึ่ง วงการอุดมศึกษาเนี่ยห้าปีที่แล้วเราพูดว่าอุดมศึกษาไทยจะไม่ทันโลก แต่เราเข้ามาได้เพียงแค่สองปีเราสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพดังกล่าวได้ทั้งหมดตอนนี้อุดมศึกษาไทยเราวิ่งฉิวแล้วนะครับเรายึดมั่นแผนยุทธศาสตร์ยี่สิบปีซึ่งภายในสิบห้าปีข้างหน้า คือปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบกระทรวงอวเนี่ยต้องเป็นกระทรวงแห่งการพัฒนาที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ส่วนแนวคิดในการส่งยานอวกาศไปสู่ดวงจันทร์นั้นก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนั่นเอง นี่แหละครับอาจารย์อเนกว่าไว้อย่างนี้นะครับทีนี้เมื่อพรรคของอาจารย์อเนกเนี่ยประกาศว่าจะ go to the moon เสร็จปุ๊บก็ประกาศ เปลี่ยนชื่อพรรคเลย แล้วก็เปลี่ยนโลโก้พรรคอีกต่างหากจากรวมพลังประชาชาติไทยกลายเป็นพรรครวมพลังเฉยๆนะครับเป็นพรรครวมพลังโลโก้ของพรรคเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้รูปของพญานาคสีเหลืองแล้วก็มีลายเส้นสีม่วงตัวอักษรพอพานสีเหลืองอยู่กึ่งกลางเหนือกับลำตัวพญานาคพื้นหลังพญานาคก็เป็นวงกลมสีม่วงล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวนั่นเองนะครับตัวอักษรชื่อว่าพรรครวมพลัง อยู่ด้านบน ชื่อภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างแล้วก็มีขอบสีม่วงล้อมรอบวงสีขาวอีกขั้นหนึ่ง อาจารย์อเนกอธิบายอย่างนี้ครับ บอกว่าการเปลี่ยนชื่อพรรคเนี่ยนะครับเปลี่ยนให้เป็นพรรครวมพลังเพราะชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยตอนต้นเนี่ยเป็นการทำให้ครบเนื้อหาสาระที่สุดแต่คนมันจำยาก เราก็เลยตัดเหลือแค่พรรครวมพลังส่วนสัญลักษณ์หรือว่าตราพรรคของเดิมเนี่ยก็สวยงามแต่ตอนนี้เราต้องเลือกตั้งครั้งหน้าน่าจะมีพรรคการเมืองเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีวิธีการบอกกับประชาชนไปเลือกพรรคที่มีสัญลักษณ์ที่ประชาชนเนี่ยเห็นได้ชัดจึงจะทำสัญลักษณ์เป็นพญานาคเพราะว่ามีพลังแล้วก็เป็นการปกป้องพระพุทธเจ้าได้ จึงเป็นสัญลักษณ์ว่าพรรคเราเนี่ยจะพิทักษ์ธรรมพิทักษ์สิ่งที่ถูกต้องส่วนตัวย่อจะใช้คำว่ารอเรือจุดพอพานจุดซึ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยจำได้ง่ายขึ้น นี่แหละครับเหตุผลที่อาจารย์เนกว่าไว้อย่างนี้ ผมฟังแล้วก็อมยิ้มนะครับแล้วก็หัวเราะชอบใจอยู่คนเดียวอาจารย์อเนกนี่ดูแล้ว คล้ายกับจะดูยากเข้าใจยากแถมขัดแย้งในตัวเองอีกต่างหากนะครับ คุยบอกว่าแหมจะสร้างยานอวกาศไปดวงจันทร์แล้ววันนี้บอกเหตุผลที่เปลี่ยนชื่อพรรคแล้วก็โลโก้พรรคว่าจะเป็นพรรคพิทักษ์ธรรมใช้พญานาคเป็นโลโก้เพราะพญานาคมีพลังและปกป้องพระพุทธเจ้าได้ นี่แหละครับเหตุผลที่อาจารย์ว่ามาอย่างนี้ก็เล่นเอาทำเอาคนที่ชื่อสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตเนี่ย ถ้ากูจำได้นะครับฉายาคืออดีตกกตหีบแตกเนี่ยนะครับรีบไปหยิบเอาที่คนอื่นเขาโพสต์ถึงเรื่องนี้ แล้วก็มาแชร์ในโลกโซเชียลต่อทันที คุณสมชัยบอกอย่างนี้ บอกว่าผู้ที่ใช้ชื่อว่าธนกรวงปัญญาที่โพสต์ภาพโลโก้พรรครวมพลังประชาชาติไทย เปลี่ยนโลโก้แล้วก็ชื่อพรรคเป็นรวมพลังพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าทำให้นึกถึงสองสามอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่ง ยาสตรีเพ็ญภาค อย่างที่สองไม้ขีดไฟแล้วก็อย่างที่สามคืองูตัวพ่อ นี่แหละครับ คุณเปลวก็เลยหันกลับมาตั้งคำถามนะครับว่าตกลงปีนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยคุณสมชัย สงสัยจะมียาดีนะครับเห็นหน้าตาเนี่ยอ่อนกว่าวัยลงทุกวันเรื่อยๆเลยเอาแต่เพียงหน้าตาเถอะนะไอ้ส่วนสติปัญญาไอ้ความคิดเนี่ยไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องอ่อนหรอก ที่อาจารย์อเนกเขาบอกเหตุผลในการเปลี่ยนชื่อพรรคเนี่ยผมหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับ บอกว่าผมชอบฮะ ชอบในความเป็นคนซื่อตรงต่อการคิดต่อการทำของตัวเองบนความเป็นนักวิชาการหัวรุ่นใหม่แต่ว่าใจรุ่นนวัตกรรมสังคมชาติด้วยปฏิบัติการที่เป็นจริง บนฐานกระทำเอาอนาคตชาติอนาคตประชาชนเนี่ยเป็นตัวตั้ง ยึดชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นเสาเข็มค้ำเอาไว้ นักปฏิบัติทางการเมืองเนี่ยมันต้องแบบนี้แหละครับคือเรียนสูงรู้สูงทางทฤษฎีเนี่ยมีเยอะแยะไปครับแต่ที่เรียนสูงรู้สูงแล้วเอาที่สูงเนี่ยมาคลุกคลีกับคนที่เรียนน้อยรู้น้อยพูดให้ชาวบ้านเขาฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆเห็นกันง่ายๆอย่างที่อาจารย์เนกเป็นอยู่ทำอยู่นี่แหละครับมันมีน้อยแล้วก็หายากเหลือเกินก็เห็นนี่แหละครับ ดอกเตอร์อเนกนี่แหละคนหนึ่งแหละ คุณสมชัยเนี่ยเรียนก็สูงความรู้ก็สูงนะ แต่ทำไม ถึงมองว่าอาจารย์อเนกเนี่ยบอกว่าพญานาคมีพลังปกป้องพระพุทธเจ้าได้จึงนำมาเป็นโลโก้พรรคบอกว่านั่นเนี่ยเป็นเรื่องตลก ล้อเลียนไปถึงขั้นเปรียบเทียบกับยาสตรีเพ็ญภาคบ้าง เปรียบเทียบกับไม้ขีดไฟตราพญานาคบ้างเปรียบเทียบว่าเป็นงูตัวพ่อบ้างรู้ไหมครับ ทัศนคติแบบนี้เนี่ยมันต่ำต้อยและก็ต่ำทรามมากจริงๆเอาอย่างนี้ จะบอกให้ไปเก็บความรู้ติดตัวนายสมชัยไว้นิดหนึ่งก็แล้วกัน พญานาคที่เกี่ยวพันทางพุทธศาสนาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นตระกูลใหญ่ๆสี่ตระกูลด้วยกันคือตระกูลวิรูปักษ์หรือว่าพญานาคสีทอง ตระกูลเอราปถะหรือว่าพญานาคสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะหรือพญานาคสีรุ้งแล้วก็ตระกูลกันหาโคตมะหรือพญานาคสีดำมีสี่ตระกูล ส่วนพญานาคที่ปกป้องพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดพญานาคด้วยกันไปที่รู้จักกันดีก็มีการนาคราชมีมุจรินนาคราชมีนันนโทปนันทนาคราชมีนาคนาคราชมีเอรกะปัตตนาคราชมีสีสุทโธนาคราชและก็สีสัตตนาคราช ในบทสวดมนต์ในพุทธประวัติและก็ตามพระสูตรต่างๆนี่จะมีอยู่มากมายทีเดียวนะครับเรื่องของพญานาคราชเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา คนที่มีการศึกษาอยู่บ้างเนี่ยเขาน่าจะรู้นะ ไม่ใช่ไปเห็นใครพูดเห็นใครอ้างถึงพระพุทธเจ้าถึงคำสอนทางพระพุทธศาสนาก็หัวเราะเยาะบอกว่าพวกนี้เนี่ยเชยเป็นคนหัวโบราณบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดไปอ้างเอา ซิเซโรอ้างอริสโตเติลอ้างเพลโตอ้างแอกไกนัสอ้างโบแดง อ้างโทมัสฮอบแม้กระทั่งอ้างแซงชุสขวัญใจปิยบุตรนั่นแหละครับ โอ้โหถ้าอ้างแบบนี้ได้บอกว่าเป็นผู้ทรงภูมิเป็นคนรุ่นใหม่เท่เป็นบ้าเลยเอา เอาอย่างนี้ ลองอ่านนี่สิครับว่าคนพูดด้วยข้อความเหล่านี้เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าคุณสมชัยด้วยนะครับลองทายดูประโยคที่ว่ามีดังต่อไปนี้ครับเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าศาสนาในอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นศาสนาสากล ศาสนานั้นควรจะอยู่เหนือพระเจ้าที่มีตัวตนและควรจะเว้นคำสอนแบบสำเร็จรูปที่ให้เชื่อตามเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและเป็นแบบเทววิทยาควรจะเว้นไว้คือแบบพึ่งเทวดาเป็นหลักใหญ่นั่นเอง ศาสนานั้นในอนาคตเมื่อครอบคลุมทั้งธรรมชาติและจิตใจ จึงควรจะมีรากฐาน อยู่บนสามัญสำนึกทางศาสนาที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ต่อสิ่งทั้งปวงคือทั้ง ธรรมชาติและทั้งจิตใจอย่างเป็นหน่วยรวมที่มีความหมาย พระพุทธศาสนาเนี่ยตอบข้อกำหนดนี้ได้ถ้าจะมีศาสนาใดที่รับมือได้กับความต้องการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ศาสนานั้นก็ควรจะเป็นพระพุทธศาสนา คำพูดมีแค่นี้นะครับคำถามคือว่ารู้ไหมครับว่าใครเป็นคนที่พูดข้อความเหล่านี้ คำตอบคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ ศาสดาวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ในศตวรรษที่ยี่สิบนั่นไงล่ะครับเห็นไหมครับสูงสุดทางวิทยาศาสตร์ของไอน์สไตน์ก็คือคืนสู่สามัญด้วยศึกษาและยอมรับคำสอนของพระพุทธองค์นั่นเอง